ลูกค้าไอ้ตรงนี้เขาเออ นครปฐมใช่ไหม นครปฐมในเมืองเนี่ยอยู่ไฟฟ้าไอ้ลูกค้าทำไฟฟ้าหมดเลยเนี่ยลูกค้าให้เฮียต้อยให้เฮียต้อยมาส่งดูดูช่อง YouTube ของ YouTube แล้วแล้วดูมาหลายช่องไหมกว่าจะซื้อของมาดูของเฮียต้อย
ก็หลายครั้งอยู่
พอหลายช่องมาสรุปที่ของเฮียต้อยเจ้าเดียวพอลูกค้าเออเนี่ย เออซื้อซื้อชุด สิบห้า บี วี นะครับ แบรนด์ Nakachi สิบห้า บี วี เนี่ยแล้วก็เสียงกลางสิบสองนิ้วแหลมจรวดใหญ่ๆที่แม่เหล็กหกนิ้วครึ่งอ่ะ ก็ดอกเฮียใช้สิบสอง สิบสองนิ้วสามร้อยวัตต์ แต่ว่า ตู้เบสเนี่ยเฮียใช้สิบห้านิ้วแม่เหล็กใหญ่ๆ แม่เหล็กร้อยหกสิบมิลเนี่ยแต่ของเฮียเนี่ยแม่เหล็กเนี่ย ดอกเนี่ยเฮียนำเข้ามาเองมันถึงจะ match กัน แต่ตู้เนี่ย เฮียใช้ไม้ particle นะครับลูกค้าเฮียไม้เฮียใช้ไม้แต่ particle เนื้อแข็งต้องเนื้อแข็งเท่านั้นเนื้อธรรมดาไม่ได้นะ เนื้อแข็งหนายี่สิบมิลอ่ะ เพราะว่าเฮียเฮียเฮียต้อยจะสั่งที่โรงงานที่สุราษฎร์พวกพวกกันเขาจะเก็บไว้ให้ เขาจะเก็บคัดไม้แข็งๆอ่ะเพื่อที่จะมาทำตู้ sub bass โดยตรงเลย ไอ้ไอ้ไม้ลงมาไอ้ไม้ไม้ธรรมดาก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าเฮียต้อยทำไม่เอามันเสียชื่อมันจะไม่บึมมันจะไม่ไม่ไม่แข็ง พ่นการพ่นสีเฮียต้อยก็ใช้สีแห้งช้านะดูดิ สีแห้งช้าเนี่ยต้องสองสามชั่วโมงไปอย่าแห้ง เนี่ยเฮียต้อยใช้สีแห้งช้าแล้วก็ power เนี่ย power ของเฮียต้อยก็ใช้ power สี่คูณสี่นะเฮียต้อยเอาสี่คูณสี่มาใช้สองคูณสองเฮียต้อยเผื่อให้ลูกค้าเลยเอาไว้ใช้อนาคตข้างหน้าใช้สี่ใบใช้เป็นสี่คูณสี่ แต่เป็นยี่ห้อ ดี เค Music ยี่ห้อ ดี เค Music นี่ก็คือ ดี เค ก็ย่อมาจากนามสกุลของเฮียต้อยเองเฮียต้อยนำชื่อจิรวัฒน์ดวงแก้วเป็น ดี เค Music แต่เป็นแบรนด์ Nakachi นะเป็นบริษัท Nakachi เป็นบริษัทของเฮียต้อยเองนะไม่ใช่บริษัทของคนอื่นนะเฮียตอนนี้เฮียต้อยทำเองขายเอง แล้วก็ จะมี pre pre ก็ใช้การ์ดได้ใช้ YouTube ได้เอ่อเมื่อกี้อธิบายให้ลูกค้าแล้วใช้ YouTube แล้วก็เป็นชุดเนี่ยทั้งชุดเลยฮะเอ่อเท่าไหร่นะครับเนี่ยหมื่น
สามพันเก้าร้อย
หมื่นสามพันเก้าร้อยนะครับทั้งชุดเนี่ยหมื่นสามพันเก้าร้อยวันนี้ลูกค้าให้เฮียต้อยมาส่ง เฮียต้อย ส่งเฮียเจ้ามาส่งถึงบ้านเลยจะจัดงานบวชแต่ลูกค้า ยังไม่สะใจบอกเฮียต้อยว่าให้เพิ่มสี่คูณสี่ไปเลยแล้ววันไหนก็เอามาส่งมาส่งแล้วก็ก็เพิ่มตังค์แต่ต้องเพิ่มลูกค้าต้องเพิ่ม power อีกตัวนะครับเพื่อจะมาขับเสียงกลางแต่ราคาเดี๋ยวเราเราต้องคิดให้ถือว่าเป็นลูกค้าเก่าแล้วราคาเดี๋ยวเฮียต้อยจะคิดเป็นพิเศษให้เฮียต้อยไม่เอากำไรมากหรอกค่าใช้จ่ายเฮียต้อยก็ไม่ค่อยคิดอะไรถือว่าเฮียต้อยมาเดี๋ยวจะไปส่งชุดสิบแปด สี่คูณสี่ตรงวัดไร่ขิงเขาซื้อไปชุดนึงแล้วเขาไม่สะใจ เขาซื้อสี่สี่คูณสี่นะแต่เขาจะเอาสิบแปดเขาไปดูในคลิปเขาไม่สะใจเขาก็ให้เฮียต้อยมาส่งให้เฮียต้อยเดี๋ยวเฮียต้อยอย่าไปส่งที่ที่วัดไร่ขิงเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าเหมือนกันเป็นชุดสี่หมื่นสองพัน เป็นชุดสิบแปดสี่คูณสี่ อันนี้ ลูกค้าฟังแล้วเป็นยังไงมั้งครับให้ลูกค้าพูดเองอะไรเอง ลูกค้าไม่ต้องเกรงใจเฮียต้อยนะครับ เอ่อ
ชอบชอบ
พูดกันตามเนื้อผ้าเลยไม่ต้องเกรงใจเฮียต้อยเลย
ได้ฟังแล้วชอบครับ
ชอบไหมครับชอบเฮียต้อยก็ก็ก็ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ให้ให้ไว้ไว้
ชอบชอบ
แบรนด์ Nakachi นะครับแบรนด์ Nakachi ก็เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเสียงดูให้